ครับสวัสดีครับผมพรชัยไทรงามนะครับ วันนี้ก็มาเปิดแบ่งปันพระที่ทันยุคหลวงพ่อกวยปลุกเสกเหมือนเดิมนะครับ ครับเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มจากชิ้นแรกเลยนะครับ ชิ้นแรกนี่ก็จะเป็นตะกรุดโทนนะครับนี่ฮะ ตะกรุดหลวงพ่อกวยมีหลายแบบนะครับ นี่ฮะเจ้าของเขาก็สะสมไว้นะครับ เนี่ยลายถักสวยงามนะครับดอกนี้นะครับเป็นตะกรุดโทนนะครับเนี่ย ด้านในก็จะเป็นทองแดงนะครับอยู่ด้านในนะครับเนี่ย เก่านะครับเนี่ยเก่าได้อายุนะครับ นี่ก็จะเป็นเชือกอ่าเป็นเชือกไนล่อนนะครับถักอยู่ อยู่ด้านนอกนะครับเนี่ย ด้านในนะครับเป็นทองแดงนะครับ เนี่ย ดอกนี้ก็เก่านะครับดอกใหญ่นะครับ ครับแล้วก็ชิ้นต่อมานะครับองค์นี้ก็จะเป็น พระศิวลีนะครับหลวงพ่อกวยนะครับพระศิวลีเนื้อดินนะครับเนี่ย พระศิวลีของท่านปลุกเสกไว้ได้ดีมากนะครับ เมตตาค้าขายนะครับเนี่ย นี่ทำอาชีพต่างๆนะครับเจริญก้าวหน้านะครับ ใครเห็นก็มีความเมตตานะครับใครเห็นใครก็ อยากจะคบค้าสมาคมด้วยนะครับพระศิวลีของท่านถือว่ามี มีพุทธคุณทางด้านโชคลาภเมตตานะครับ องค์ต่อมาก็จะเป็นพระศิวลีนะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อผงใบลานนะครับ เป็นพระศิวลีองค์จ้อยนะครับเนื้อผงใบลานนะครับองค์นี้เลี่ยมอยู่ในกรอบพลาสติกอย่างดีนะครับสวยงามนะครับองค์นี้ เนี่ย เอาไปแขวนใช้ได้เลยนะครับเนี่ยสวยนะครับองค์นี้นะครับ ครับแล้วองค์ต่อมานะครับองค์นี้ก็จะเป็น พระสมเด็จพิมพ์คะแนนนะครับปีสิบห้านะครับเนื้อผงน้ำมันนะครับ นี่ฮะ เนื้อผงน้ำมันปีสิบห้านะครับองค์นี้ก็เลี่ยมอยู่ในกรอบพลาสติกนะครับ องค์นี้จะเป็นหลังยันห้านะครับนี่ฮะ ครับแล้วก็ชิ้นต่อมานะครับองค์นี้ก็จะชิ้นต่อมานี่ก็จะเป็นตะกรุดนะครับ องค์นี้จะเป็นตะกรุดนะครับเนื้อตะกั่วนะครับ เชือกไนล่อน นี่ถักด้วยเชือกไนล่อนสีดำนะครับนี่ฮะ นี่จะเป็นเนื้อตะกั่วนะครับของหลวงพ่อกวยนะครับ ยาวอยู่ที่สองนิ้วครึ่งนะครับนี่ฮะ แล้วก็สองชิ้นนี้นะครับตอนนี้เหลืออยู่สองดอกนะครับนี่ฮะ นี่ก็จะเป็นเชือกไนล่อนสีเขียวนะครับด้านในจะเป็น ทองแดงนะครับนี่ฮะ ถักด้วยเชือกไนล่อนสีเขียวยาวสองนิ้วครึ่งนะครับ เนี่ยดอกดำก็ยาวสองนิ้วครึ่งนะครับนี่ฮะ ครับแล้วก็ชิ้นต่อมานะครับชิ้นต่อมาก็จะเป็นองค์นี้นะครับ องค์นี้ก็จะเป็น พระสมเด็จนะครับพิมพ์หูใบสีนะครับเป็นพิมพ์คะแนนนะครับ หูใบสีนะครับ องค์นี้จะเป็น เนื้อกระไหลทองนะครับเนี่ยด้านหลังจะเป็นแม่นางกวักนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ด้านหลังจะเป็นนางกวักอย่างนี้นะครับ นี่ด้านหน้าจะเป็นพระสมเด็จนะครับ พิมพ์หูใบสี พิมพ์คะแนนนะครับ เนี่ยพิมพ์หูใบสีพิมพ์คะแนนนะครับ ครับ แล้วก็องค์ต่อมานะครับ องค์นี้ก็จะเป็น พระสุโขทัยนะครับ เป็นลีลา ข้างขีดกุวังหิน ซึ่งหลวงพ่อกวยได้เอามากดทำพิมพ์ของท่านมาทำแบบของท่านนะครับนี่ฮะ เป็นเนื้อชินนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อชินนะครับ เป็นลีลา ด้านหลังก็จะเป็นหลังลายผ้าอย่างนี้นะครับ นี่ฮะ เป็นลีลาวังหินนะครับ ของหลวงพ่อกวยนะครับ เอามากดทำพิมพ์ของท่านนะครับ ค่อนข้างจะหายากนะครับ สร้างไว้น้อยนะครับนี่ฮะส่วนใหญ่เราจะเห็นเนื้อดินนะครับ ครับ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะครับ องค์อันนี้นะครับก็จะเป็น มีดหมอหลวงพ่อกวยนะครับนี่ฮะ ยาวเก้านิ้วนะครับ มีดหมอหลวงพ่อกวยนะครับนี่ฮะ เนี่ยด้ามด้ามไม้ฝักไม้ องค์นี้จะเป็นแหมเงินนะครับเนี่ย เดี๋ยวขยายทุกท่านดูนะครับ นี่ฮะจะเป็นแหมเงินนะครับเนี่ย ฝักฝักไม้นะครับ อันนี้จะเป็นด้ามไม้นะครับนี่รอยเดิมเขาลง ลงลักลง ลงชาติไว้นะครับเนี่ย มาดูด้านในนะครับ นี่ฮะ เนี่ยปอกเก่านะครับเนี่ยถอดออกมาก็จะหลุด เนี่ยเดิมๆนะครับพอมีเก่าก็จะมีการหดตัวนะครับนี่ฮะ นี่ดูใบมีดนะครับ ของหลวงพ่อกวยก็จะมีหลายลายนะครับเนี่ย จะออกสนิมดำๆหน่อยนะครับเนี่ย เนี่ยดูการเข้ามีดนะครับเรียบร้อยนะครับ เนี่ย ดูด้ามนะครับ นานๆนะครับจะเจอสักเล่มหนึ่งนะครับมีดหลวงพ่อกวย มีทั้งลายนาคเกี้ยวนะครับ เป็นยอดนิยมนะครับลายนาคเกี้ยว ลายนี้ก็ไม่ค่อยพบเจอเท่าไหร่นะครับนี่ฮะอักขระยันตอบคมชัดนะครับ ใบมีดเก่านะครับ ถ้าเป็นหลวงพ่อกันนี่จะเป็นอ่า เป็นเหล็กอ่าสี เงาเงานะครับ เป็นเหมือนใบสแตนเลสอย่างนี้นะครับถ้าเป็นของหลวงพ่อกันนะครับจะเหมือนคล้ายๆใบสแตนเลสจะออก เอ่อสี วาวๆนะครับ ถ้าเป็นหลวงพ่อกวยนี่จะออกเป็น ดำๆอย่างนี้นะครับ นี่ฮะเป็นมีดของหลวงพ่อกวยนะครับ ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับท่านใดสนใจนะครับอยากจะแบ่งเช่าบูชาก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับแล้วก็ฝากทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ